นะครับทั้งสองด้าน นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับ มาอยู่กับบ่าวโฮมครับ มื้อนี้เป็น หมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ได้ร่วมกันทำบุญได้ร่วมกัน จัดงาน
มาปูสาดไว้แล้วครับ หนาเวทีเลยครับ
เพื่อ
เอาไกลๆเลยครับ จะได้เห็นไกลๆ นะครับ สาวน้อยครับย้อนแสงนี่นะครับ
ดีงามได้นะครับ พี่น้องเราได้ มาชมงานกันมา ชมหมอลำ นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็มี รายได้นะครับ
มาแรงนี้หาน้องอุ้งอิงครับ
ถ้าบ่มีการจัดงานนะครับพ่อค้าแม่ค้าเขา ว่าสิ ขายไส ขายหม่องใดนะครับ
ตั้งเวทีแล้วแล้วครับเดี๋ยวจะใส่ไฟใส่หยัง มาแรงเจอกันครับหน้าเวที
นะครับมื้อนี้นะครับ บ่ให้มีร้านค้ามาจำหน่ายนะครับผมขึ้นก็ มีอยู่สองคันรถนะครับก็บอกแล้วก็ยังบ่ทันได้ ฟังปานใดนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับหมู สองตัวนะครับของ กับตัวที่สองนะครับ
มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมือแรง
รายการนะครับที่จะมอบ
ศาสตร์ก็เริ่ม มาเรื่อยๆแล้วครับ เอฟซีเริ่มมาหลายแล้วครับเริ่มมาปูสาดปูหยังไว้เต็มแล้วครับ ของผมก็ปูอยู่นั่นครับนี่ ก็คนเสือแดงๆปูเลยครับ จองหนาเวทีแล้วครับมื้อนี้ ใกล้ชิดครับ เดี๋ยวมาชมน้องอุ๋งอิงครับ เป็นกระแสแรงนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มมาหลายแล้วครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศ หาหันครับ ตอนนี้ เวทีเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศครับในวัด
ทางนั้นล่ะ
เต็มที่ครับมื้อนี้มื้อแลง
บ่ได้นอนหอดเวียน ยาก หอมแก้มเทื่อนึง
ไม่เห็นหยัง
เอาเพชรคอกูเลยดิอ้วน
รอเลย
สิไปเฮ็ด
มาชมได้แล้วครับ มื้อแลงครับ พื้นที่มีจำนวนจำกัดเลยครับนี่ อาจจะเต็มเลยครับ